เงิน
เฮ้อเอ้า ข่อยว่าโทรศัพท์ได้นี่
อืม
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สู่ผู้สู่คนว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะโดยกลับมาพบมาพ้อกับสาวบุญตาในมื้อนี้ก็เดินทางมาหาทางน้องอาแววตาพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้เป็นสะพานบุญให้ทางอ้ายใหญ่เฮาเนาะเพิ่นเป็นคนลาวเฮานี่แหละ ก็ไปทำงานอยู่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ส่งเงินมาให้ซื้อโทรศัพท์ให้ อ่าน้องแววตาหนึ่งเครื่องพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะใส่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย หนึ่งเครื่องแต่บ่พอเปิดเนาะสิไปเซอร์ไพรส์เพิ่นพี่น้องเอ้ยทางสาวบุญตาก็ยังบ่ได้แจ้งเพิ่นเนาะว่าเพิ่นสิดีใจช่ำใดเนาะพี่น้องเนาะอ่าโดย <laughs> ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายใหญ่เฮาเด้อเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้อ้ายได้สมดังปรารถนาเด้ออ้ายเด้อเงินไหลนองทองไหลมาเนาะคือว่างานการเจริญรุ่งเรืองต่อไป อาอ้ายให้เพิ่นมาซ้ำนี่กลับไปหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะอ้ายเนาะอ่าไปทางใดก็บ่ให้ค่ามาบ่ให้ของก็คือทาง อายุมั่นขวัญยืนนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะโดยอ่าโอเคจังใดก็สิได้ไป อ่าทางหาหาทางน้องเพิ่น ก่อนเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่า ทางเพิ่นก็มาแต่ไฮ่แต่นาว่าซั่นหรือว่าเพิ่นมาแต่ไสทางเฮายังบ่ฮู้บุญเนาะอ่ะไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยโดย โดยทางเฮาก็ฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ หรือว่าเพิ่นมาเฮ็ดหยังเด้นี่เนาะอ่ะสบายดี
อ้าว สบายดี
<laughs> สบายดี เฮ็ดเอ้ามากวาดเฮือน
โดยเมื่อก่อน
เฮือนไผเนี่ย
เพื่อนเอื้อย
อืมที่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่หั่นบ่นี่น่ะ
แม่นแต่พอคนอยู่ไทย
โอ
บ่มีคนอยู่แล้วกวาดให้เพิ่น
้ มาปัดให้เพิ่น ว้าเงาวับเลย โดนบ่ปัดเทื่อหนึงนี่ จัก
ก็ โดนเติบแล้วสี่ห้ามื้อหรือสามสี่มื้อพู้นแหละแล้วก็กวาดให้เพิ่น
อื ม โดยโดยเพิ่นไปหาเงินไทยบ่
แม่น
อืมเฮือนงามนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางสาวแววนี่บ่อยากได้เฮือนงามสิบ่
โอ้ก็อยากได้แหล้วเนาะ
<laughs> อ่าอันนั้นไปนั่งร่วมกัน เพื่อนก็เย็นเย็นๆเนาะน้องแววเนาะ อืมโดยโดย คักกะดี อืมพี่น้องเอ้ยฮะนั่งโอ้ร่วมกันก่อน มาเล่นมาเยี่ยมมายามเพิ่น อืมคือบ่อยู่มาแต่นา
โดย
อืมเลี้ยงงัวบ่
แม่น
เออ
หาก็เข้ามา
เอ้อเนาะหลายคู่หลายคนไปหน้าเบิดมื้อนี้มาเห็นแต่เฮือน
โดยไปนามื้อฝนตกแล้วก็พากันไปเลี้ยงงู
อื มโดยโดยการขายเครื่องขายบ่ดีบ่
โดยคล้ายกับฝนตกเนาะเราก็บ่ค่อยได้ออกมาปานใด
โดยโดยให้ทางน้องเพิ่นเว้าดังก่อนเฮาบ่ค่อยได้ยินมันน่ะนะบ่มีไมค์เรื่องหลังเออโดยโดยมื้อนี้ทางเฮาก็สิให้เพิ่นรับตาก่อนสิมีแนวเซอร์ไพรส์พี่น้องเอ้ย <laughs> อยากได้อยู่บ่เจ้าอยากได้หยังอ่ะถามก่อน
อืม
แต่ว่าแล้วน้องหมู่หาหยังก็เอาแล้วบ่
เอาอีกแล้ว ให้หยังก็เอาแล้วเนาะแล้วแต่เด้อเพิ่นให้หยังก็เอาแล้วเนาะ
โอ้แต่ยังบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะอ่าถ้าให้น้องแววเพิ่นรับตาก่อนพี่น้องเอ้ยสิให้เพิ่นเปิดเบิ่งเนาะเอาโอเค
โดย
รับแล้วค่ะอยากได้อะ <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยนับหนึ่งถึงสามแล้วถึงเปิดเด้อมาเซอร์ไพรส์เพิ่นหนึ่งสองสามมื่นตาโอ้
อืม
ไม่หยังเจ้าวะ
จักอิหยังแหละ
ไข่เบิ่งรถไข่เบิ่งรถอ่ะคอยเด้อคอยเด้อมีหยังเด้เนี่ยโอ้ย
ไปก็บ่เป็นแหละ
ใครก็บ่เป็นบาดนี่เบิ่งพี่น้องเอ้ย อ้าวอีหยังอะน่ะที่ว่าโทรศัพท์นะฮะ
อืมยังไง ยังมีโทรศัพท์อีกบ่
โอ้พี่น้องว้าวมีบ่บาท
เอาโทรศัพท์บ่มี
บ่มี
บ่มี
โอ้มีแต่สายบ่
มีแต่กล้อง
<laughs> เห็นแต่เงินหนึ่งพันบาทบ่
โดย
อืมโดยโดย
มีแต่เงินเนาะ
เอาซ้ำนี่บ่
ฮะ
ใช่ได้
เอา
<laughs>
ได้ส่ำใดก็เอาแล้วเนาะคนไทยอันนี้ก็เอาแล้วเนาะดีใจได้อันนี้ก็ได้
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะมันได้แต่เงินมานี่เนาะโอ้โดยโดยเอ้ามันมาอยู่ทงข่อยพี่
อะ
ข่อยคิดว่าโทรศัพท์ข่อยอืมเด้อพี่น้องเอ้ยดีใจบ่
ดีใจเลยเนาะ
อืมโดยโดยบ่เคยได้บ่
บ่
อืม
บ่เคยได้เนาะดีใจแหละ
อืมดีใจยิ้มยิ้มว่าซั่นเนาะอืมดีแล้วจ้ะคือทางอ้ายเพิ่น
อืม
อ้ายอ้ายอ่าเพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อเสียงเพิ่นดอกนะว่าเพิ่นเป็นคนลาวเฮานี่แหละที่ส่งเงินมาให้เจ้ามื้อนั้นหลายๆเพิ่นก็สิว่าเจ้าบ่มีโทรศัพท์เนาะ
โดย โดย
อยากโอ้อยากลมนำกะทางน้องแววเพิ่นบ่มีว่าซั่นเนาะ
โดย
เพิ่นก็เลยซื้อให้อ่ะขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นในน้องล่ะ
อ่าทางนี้ก็ขอขอบใจเพิ่นที่เพิ่นเอ็นดูเนาะสงสารที่เราบ่เคยได้ก็ก็
ได้
โดยก็ขอขอบมกขอบใจเพิ่นที่เพิ่นเอ็นดูเราก็เว้าบ่เป็น
ดีใจจนว่าบ่เป็น
ดีใจ
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงหั้นแหละเนาะ
ให้ ให้เพิ่นก็อยู่ดีมีแรงเนาะ สุขภาพเข้มแข็ง โดย ให้เพิ่นคิดอิหยังก็ให้เพิ่นสมหวัง
โดย
ให้เพิ่นได้เงินได้คำหลายเนาะ เราก็เว้าบ่เก่งเดะ
โดย โดยโดย
โดย
อ่า เนาะพี่น้องเอ้ยก็คือทางอ้ายเพิ่นก็เห็นน้องบ่มีโทรศัพท์เพิ่นก็อยากอ่ามาโอ้มาลมนำน้องเพิ่นอยู่เนาะก็แต่อันนี้ก็แล้วแต่เพิ่นเพิ่นมีโทรศัพท์แล้วก็ให้โอ้ให้ลมกันเองเนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย โดย
อืมมื้อนั้นเจ้าก็ได้ลมนำโทรศัพท์ขอยอยู่นำเพิ่นเนาะ
โดย
อืมเป็นจังไดก็รู้สึกแบบอยากลมนำเพิ่นมีแต่เจ้าก็ตั้งเฟซได้เด้ แต่ว่าสากก่อนเด้อประมาณอ่าเป็นคืนพุ่นแหละจังได้ใช้เนาะอืม <laughs> ยังคือสั่นแน่นะ
อ้าว ดีใจ
<laughs> โอ้ดีใจแฮงก็ดีพี่น้องเอ้ยเนาะอืมเจ้าบุญตาบ่ได้ก็ยังดีใจนำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าโทรศัพท์นี่ก็สามารถโทรหากันได้เนาะเพิ่นอยู่ไทยเฮาอยู่ลาวสิ
โดย
สามารถใช้ได้ คือว่ารวดเร็วทันใจโลดแล้วนี่ <laughs> อืมดีดีเนาะบ่จักคำสิว่าน้องแววก็ได้
เว้าบ่เป็นเนาะ เว้าบ่เก่งเดะ
เว้าบ่เก่งแน่ความปลื้มใจแน่
โดย
อืมโดยโดยคิดว่าอันเป็นเงินเบิดเนาะเต็มแก๊สนี่ก็ได้หลาย
ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วเนาะเราก็บ่เคยได้เนาะ
โดยโดย อืมใช่ล่ะแม่นเฮียแล้วบ่เงินก็ได้
ยังอยู่
เอ้ย
เล่นกับทงเสมยได้ติ
<laughs> แค่ถึงสามมือได้น่ะเนาะน้องเมย
เสมยเขาว่า
เพิ่นดีใจแล้ว
เพิ่นจะเพิ่นดีใจบ่
ดีใจแล้วจนเว้าบ่ออกไปแล้วเนาะ
อืม
โดย
อืมยิ้มอย่างเดียวนะคนบ่เว้าบ่บ่ค่อยเว้าบ่เก่งเนี่ยซะเนาะอื
แม่น ยิ้มนะเนาะ
มข้าวน้ำเป็นจั่งใดออกแล้วบ่
ยัง
อืมเดือนหน้าบ่แล้วเนาะ
จักว่าแหล้วเนาะ ข้าวบ่ทันออก
งามอยู่บ่
ก็บ่อนงามบ่อนขี้ร้ายหั้นแหละ
โอ้โดยโดยเปิดกล้องออกมาบ่เห็นเงินหนึ่งพันบาท
อ๋อ
โทรศัพท์บ่มี
เอ้า
ข้อยคิดว่าโทรศัพท์ข้อยก็เลยใส่กระเป๋าข้อย
อือ แต่บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น <laughs> ของน้องแววโอ้ยพี่น้องเอ้ย
จ้า แต่บุญตาอย่าหลอกแหลก
<laughs> หยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นสิว่าจังใดเนาะแต่ว่าเฮาก็อยากกันเซอร์ไพรส์เพิ่นนะ
แม่น
ทางน้องแววเพิ่นก็แฮ่งเว้าบ่เก่งอยู่แล้วได้สิเพิ่นแฮ่งแล้วแหละอืมโดยโดยคืออันเจ้าหั่นร้านค้านี่เป็นของเจ้าบ่หรือของแม่
เป็นของเขา
เออ เปิดร้านกาแฟน้อยหั่นใด
อื
โอ
บ่มันบ่แม่นกาแฟขายแบบของกิน
้ โอ้กาแฟนั่นต่างหาก
ขายของ บ่ได้ขายกาแฟนะ
เอ้าเฮ็ดเฮ็ดคือร้านกาแฟซื่อๆบ่
แม่น
อืมเจ้ามาค้ามาขายบ่
อืม
มื้อใดบ่ขายแม่นไปนา
ก็บ่ค่อยได้หยุดปานใดดอกเนาะ อันนี้ก็ไปฝนืตกแรงไปก็
อ มเปิดโดนแล้วนี่เปิดโดนแล้ว
โดน
อืมคือพักหลังน่ะไปเลี้ยงแต่งัวเนาะแล้วก็ให้น้องสาวขายแทน
แม่น โดย
อืมพักนี้มาเปิดเองเลยช่วงนี้
โดย
อืมขายดีอยู่บ่ล่ะล่ะ
ก็ช่วงฝนเนาะมันก็ขายบ่ปานใด
โอ้บ่ปานใดอืมก็มีแบบว่าช่วงนี้ก็นักเรียนเปิดเทอม
อืม
พอได้ขายบ่
ก็พอได้ขายอยู่
อืมขายคนกายไปกายมาแหละ
คนนำทางนี่แหละส่วนหลายก็จะเป็นคนนำทางเนาะ
อืม อืมเพื่อนเพิ่นแคมทาง
ร้านขายมันก็หลายเดะบัดนี้
โดยโดยอืมคือน้องแววนี่คือสิไปไทยบ่ได้แล้วนี่บ่เปิดร้านค้านี่หรือว่าพอใช้อยู่บ่เงินทอง
มันก็บ่พอเนาะพอแต่ได้กินเราซื่อๆนี่ก็ก็สิบ่คุ้มอยู่แหล้วเนาะบ้านหาสิได้มื้อละสองสามแสนหนึ่ง
อืมค้าขายบ้านเฮา อืม ถ้าเลือกได้นี่ไปไทยนี่ไปไทยดีกว่าแล้วเนาะ
แม่นอยู่มันก็ได้ดีกว่าเราเนาะเราก็
อืม อันนี้ขายพวกลูกชิ้นหยังบ่
แม่น
ขายบ่เบิดได้มีบ่วันนี้ขายบ่เบิดน่ะ
ก็เราบ่ได้ขายหลายนะขายแบบดำมื้อละโลสองโล
อืมกำไรเท่าใดบาทคันมันเบิดน่ะ
โอ้ยกำไรสองสามพันหนึ่ง
สองสามพันกีบ
แม่น
ต่อถุงอะนะอ
แม่นื
มยั่วใจเล็กน้อยซื่ออืม
พอแต่ให้หลานกินซื่อๆหลานไปโรงเรียนเนาะก็พอแต่ให้ลูกหลานกินซื่อ
โดยโดยอืมเป็นแนวนั้นบ่
แม่น
กำไรกันหน่อยเนาะ
กำไรก็น้อยของก็แพงคือคุมื้อนี้เนาะ
คันว่า โดย สมมุติว่าไปให้ไปหน้านี่ก็แม่นว่าอันปิดนะเนาะปิดห้านบ่
มันก็ลางเทื่อก็ให้แม่เผาให้
โอ้เพราะว่าทางเฮือนทางซานเจ้านี่ก็หลายคู่หลายคนเนาะผัดกันเนาะ
โดย โดย
ว่าง่ายๆแม่กับเจ้าก็เงินกระเป๋าเดียวแม่นเนาะ <laughs> อืมแบบบ่บ่พอลงทุนก็ขอแม่แม่นบ่
บ่ได้ขอเพิ่นแหละ
บ่ได้ขอบ่อืมใหญ่แล้วเนาะ
โดย
อืมลงทุนมื้อหนึ่งเท่าไหร่ซะคันว่าเฮาขายดีแน่จัง
คันขายดีแน่ก็สี่ห้าแสนไปนี้แหละ
อื มโดยโดยสี่ห้าแสนเนาะสี่ห้าแสนกำไรก็บ่จักเลย ต้องไปซื้อหมุนแต่ละมื้อไปเลย
แม่น
อืม
กำไรก็บ่หลายเล็กน้อยซื้อสี่ห้าพันกีบเนาะ
โดย
แต่อย่างก็บ่ได้
อื
หลายปานใด
มโดยโดย <laughs> เอาดีใจนำเด้อซะเด้อ
โดย
คันนั้นเพิ่นโทรมาก็รับเพิ่นให้เด้อ
โดย
อืมย้ายมุมมันแดดเนาะเพื่อนเพิ่นก็มันแดดส่องสีแรงๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยแม่น ผ้ากั้งนี่ก็พ้นซื่อๆยามนั้นพ้นผ้านี่
แม่นๆอืมกันแสงซื่อๆเนาะ
เปียกเบิด โดย
แบบบ่ให้มันแหมว่าซั่นซะโดยโดยเอาดีใจนำน้องแววเด้อซะเด้อ
โดยโดย
ที่เพิ่นเห็นเนาะเจ้าบ่มีโทรศัพท์เพิ่นก็ยังซื้อให้เนาะ <laughs> เอ้อจะได้ความรู้สึกนะดีใจแฮง
ดีใจจนเว้าบ่ออกเลยเนาะ
อืมยิ้มอย่างเดียวน้องเมยเอ้ยเนาะบ่ติเพิ่นแหละว่าอืม
แต่ว่าผู้ซื้อให้ยิ้มจนตลาดอยู่ฮอด
อืมแม่นแต่เฮาก็ยังยิ้มตั้งแต่ตลาดเขียวจนแห้งพี่น้องเอ้ย
บ่ได้แห้งได้ลมพัดเด้
ลมพัด <laughs> มื้อนี้ก็ฝนตกเนาะทางไปไสมาไสก็ลำบาก
แม่นหนทางก็ลำบาก
อืม โดยโดยอ้าวสั้นๆก็เอื้อยสิได้ขอตัวเมื่อเนาะก็ว่าโทรศัพท์มอบให้น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอืม โดยโดยคือมีแต่สากไว้ก่อนยังบ่ฟ้าวใช้งานเนาะ
โดย
โดยโดยเอ้าเอื้อยก็ตัวเมื่อเด้อล่ะเด้อดีใจนำเจ้าสบายดีอ่ะโอเค พี่น้องเนาะสาวบุญตาก็ได้มอบโทรศัพท์กับเงินให้น้อง หนึ่งพัน บาทไว้ให้เพิ่นใช้จ่ายในครัวเรือนเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะโดยเฮาก็ดีมกดีใจทั้งน้องนำน้องแววตาเนาะทางอ้ายเพิ่นก็คนลาวเฮานี่แหละเพิ่นก็ได้ซื้อมาให้ฝากเงินมาให้ทางสาวบุญตาซื้อให้น้องก็ทางเฮาก็ดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะโดยขอขอบคุญขอบคุณทางอ้ายเด้อเนาะขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีปรารถนาสิ่งใดขอให้อ้ายได้สมดังปรารถนาเด้อเนาะเงินไหลนองทองไหลมา งานการขอให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป อายุมั่นขวัญยืนให้อยู่ดีมีแฮงสาธุเนาะอ่าโอเค พี่น้องเอ้ยสาวบุญตาจะได้จบคลิปส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อเนาะสาวบุญตาขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีสาวบุญตากล่าวคำว่าสบายดี